ตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ออกมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงินเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้สถาบันการเงินทุกแห่งปฏิบัติตามมาตรฐานเดียวกันในการดูแลการทำธุรกรรมทางการเงินตลอดเส้นทางทั้งการป้องกัน การตรวจจับ การตอบสนองและรับมือ ซึ่งจะช่วยการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนทำได้รวดเร็วและครอบคลุมมากขึ้นนั้น วันนี้นางสาวสิริธิดาพนมวรรณ ณ อยุธยา ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าธปท.ได้ออกชุดมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงินเพื่อช่วยให้ระบบการเงินมีความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการทางการเงินและเพื่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติโดยเร็วธปท.จึงได้เชิญผู้บริหารของสถาบันการเงินเข้าร่วมประชุมหารือและกำชับให้สถาบันการเงินทุกแห่งเร่งดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวและเตรียมความพร้อมรองรับการดำเนินงานตามพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสถาบันการเงินทุกแห่ง
ซึ่งทางผู้บริหารของธนาคารเองเนี่ยก็ได้มีการตอบรับแล้วก็ให้ความร่วมมือแล้วก็รับปากที่จะเร่งดำเนินการตามมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยเร็วนะคะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมธนาคารนะคะ แล้วก็สมาคมสถาบันการเงินของรัฐนะคะ เราก็จะมาให้ความมั่นใจกับทุกท่านว่าในเรื่องของการปฏิบัติตามแนวนโยบายที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกไป ซึ่งจะเป็นมาตรฐานขั้นต่ำในการที่จะให้ธนาคารเนี่ยได้มีการยกระดับการจัดการภัยทุจริตทางการเงินอย่างเป็นรูปธรรม
ด้านนายพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยกล่าวว่าสมาคมธนาคารไทยและธนาคารสมาชิกตระหนักถึงผลกระทบของภัยคุกคามทางการเงินที่ทวีความรุนแรงพร้อมยกระดับความปลอดภัยของภาคธนาคารเพื่อรับมือและจัดการภัยทางการเงินออนไลน์ตามแนวทางการจัดการภัยทุจริตทางการเงินที่ได้มีการหารือร่วมกับธปท.ให้ดียิ่งขึ้นได้แก่การป้องกันภาคธนาคารด้วยร่วมมือกันงดการส่ง SMS ที่แนบลิงก์ในการติดต่อกับลูกค้าในระยะนี้และเร่งพัฒนาระบบป้องกันการทำธุรกรรมทุจริตอย่างต่อเนื่องการตรวจจับธุรกรรมต้องสงสัยการแลกเปลี่ยนข้อมูลบัญชีธุรกรรมต้องสงสัยและบัญชีม้าระหว่างธนาคารพร้อมจัดให้มีช่องทางติดต่อเร่งด่วนหรือฮอตไลน์ 24 ชั่วโมงตลอด 7 วัน
เราจะปรับปรุงระบบเพื่อให้อัปเดตกับ iOS หรือ Android OS ให้ทันสมัย การนำ Biometric มาใช้ ต้องยอมรับว่าผู้รับบริการอาจจะได้รับความไม่สะดวกขึ้น แต่ทั้งหมดมันคือความปลอดภัยที่เราจำเป็นต้องยกระดับเพื่อตอบโจทย์ตัวอาชญากรรมทางไซเบอร์ รูปแบบใหม่ที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็จะมีแนวทางต่อ 1 transaction นะครับ ต้องไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ เพราะ 50,000 บาทนี้ก็จะต้อง require ในเรื่องของตัว biometric แล้วถ้ารวมยอดกันต่อวันถึง 200,000 ต่อให้ธุรกรรมสุดท้ายไม่ถึง 50,000 ก็จะต้องมี trigger ในเรื่องของ biometric ด้วย อันนี้ก็เป็นระบบที่ทุกธนาคารพาณิชย์ทยอยปรับคิดว่าประมาณกลางปีน่าจะเรียบร้อยทุกธนาคาร
ด้านนายทวนทองตรีนุภาพผู้แทนสมาคมสถาบันการเงินของรัฐกล่าวเพิ่มเติมว่ามาตรการต่างๆที่ได้ดำเนินการร่วมกันทั้งที่มีผลแล้วและที่อยู่ระหว่างดำเนินการจะช่วยยกระดับการจัดการภัยทางการเงินได้อย่างเท่าทันขณะเดียวกันภาคธนาคารอยู่ระหว่างเร่งเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้ครอบคลุมขึ้นซึ่งจะต้องอาศัยบทบาทของหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างบูรณาการ นภศรแก้วคำรายงาน